ผมมีตัวอย่างครับ ผมเรียนระดับ high school ที่โคราชครับ ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย college ที่โคราช ก็พบครับว่ากิจการต่อรถของเจ๊เกียวครับ เจ๊เกียวเนี่ยขออนุญาตครับเป็นเจ้าของเชิดชัยทัวร์ทำธุรกิจต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับต่อรถได้เองครับ มีสายรถวิ่ง เรียกว่าถ้าทั้งประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ เป็นนายกสมาคมครับคำถามวันนี้คือทำไม 65 ปีเจ๊เกียว ถึงประกาศขายกิจการ ผมไปตามดูครับพบว่ามีปัญหาสถานการณ์โควิดคนไม่เดินทาง ประสบปัญหาพิษน้ำมันแพงก็ไม่เห็นมีใครบอกนะครับว่าที่ต้องเจ๊งเนี่ย 65 ปี เพราะว่าการกระจายอำนาจมีปัญหา สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูครับว่าพฤติกรรมผู้บริโภควันนี้เปลี่ยนไปด้วยหรือไม่ เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบครับ เมื่อสูงอายุก็ไม่ค่อยเดินทางไปไหนครับ ดังนั้นถ้าเราให้ท้องถิ่นครับเอาไปทำสามารถกำหนดเส้นทางเป็น regulator เป็น operator และถามว่าถ้าเจ๊งขึ้นมาใครรับผิดชอบครับ นายกด้วยวาระเต็มที่อยู่ 4 ปีครับเผลอๆบางทีลาออกก่อนอยู่ไม่ครบ 4 ปี แล้วกิจการเดินทางโดยสารสาธารณะถ้ามันเจ๊งเนี่ยนายกคนต่อไปต้องรับผิดชอบเหรอครับและเป็นธรรมกับเขาหรือไม่ และเรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะสุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำซึ่งก็สวนทางกับเราต้องการเรียกร้องสังคมที่เท่าเทียมครับผมยกตัวอย่างบางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับเป็นที่ตั้งของโรงงานขนาดใหญ่ บางอบตเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตน้ำผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่ของประเทศไทยเขาก็สามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้น กับบางอบทครับที่ไม่มีธุรกิจขนาดใหญ่ไปตั้งอยู่เลยครับเขาเก็บได้น้อยคำถามคือการบริหารจัดการตามพรบการขนส่งสาธารณะหรือพรบการขนส่งทางบกฉบับที่ปศเนี่ยมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำชัดเจน ผมยกตัวอย่างเช่นปทุมธานีครับจัดเก็บรายได้ได้มาก จังหวัดแบบมุกดาหารนครพนมจัดเก็บได้น้อยกว่า ก็อาจจะเกิดความสุ่มเสี่ยงที่จะมีการไหลบ่าของประชากร เพื่อมารับสวัสดิการหรือระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ซึ่งอย่างนั้นก็ไม่สะท้อนต่อเจตนารมณ์ของเรา สิ่งที่ผมต้องดูต่อไปก็คือว่าวันนี้ถ้าเราให้ท้องถิ่นสามารถที่จะเสนอเอง ชงเอง ควบคุมเอง บริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จได้ทั้งหมด